สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ ทีมงานดีเจอิสระ channel และพี่เบาตูหลูนะครับ นี่คือการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุดกันจริงๆนะครับ กับทีมงานของเรา นะครับวันนี้ก็ จะได้เดินทางไปหาพี่บ่าวเช่นเคย นะครับ ในช่วง ของการเดินทางก็เบิ่งบรรยากาศ ด้านนอกไปนำนะครับ ซอยเข้าบ้านของเพิ่น นะครับ เต็มไปด้วย นะครับท้องทุ่งนาข้าวที่เขียวขจีเขียวชอุ่ม นะครับบรรยากาศที่สดชื่นกันจริงๆนะครับ ในช่วงเช้าๆแบบนี้ ทำให้ มีชีวิตชีวา ในการเดินทางนะครับ วันนี้สิเป็นเรื่องอิหยังกะเดี๋ยวไปติดตามนำกัน นะครับ กับทีมงานดีเจอิสระ บนช่องทาง YouTube ขอบคุณทุกการติดตามรับชม นะครับไม่ว่าจะเป็น พ่อจ๋าแม่จ๋า ที่ ซอยอุดหนุนคำชูลูกไส้ นะครับ กับทีมงานดีเจอิสระนะครับ ในช่วง ยังไม่ได้เข้ารายการก็จะมีการถ่ายคลิป นะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมกัน เดี๋ยวไปติดตามน้องกันครับมื้อนี้สิเป็นอีหยัง กับทีมงานดีเจอิสระนะครับพี่บ่าวตูหลูนัดกันไว้ เช่นเคยเหมือนเดิม ว่าแล้วก็สิไปหาพี่บ่าวตูหลู สาก่อน เด้อแม่เด้อ ใกล้สิฮอดแล้วครับ ใกล้สิฮอดสิถึงแล้ว เสียงแจ้วๆมาแล้วแม่จ๋า มาแล้วมาแล้วพ่อจ๋าแม่จ๋า ด้านข้างก็จะเป็น คลองนะครับคลองอีสานเขียว นะครับในช่วงหน้าฝนช่วงนี้โอ้ฝนตกคักอีหลี น้ำไหลตลอดเลย นะครับในช่วงที่ผ่านมา หนักกันจริงๆนะครับตกแบบทุกมือ บ่มีมือเว้น นะครับเดี๋ยวไปเจอ กับพี่บ่าวตูหลูนะครับ นัดกันถ่ายคลิปไว้คือเก่า ว่าสิเป็นเรื่องหยังเดี๋ยวติดตามนำกัน นะครับเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวไปติดตามด้วยกัน นะครับ ช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดใส่ใจ Subscribe ด้วยนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า แฟนเพลง FC FM 105.25 MHz ทุกท่านนะครับ วันนี้บรรยากาศสุดยอดเลยครับ โอ้บรรยากาศดีดนตรีไพเราะ อาหารอร่อย โอ้ ทะเลข้าวสีทะเล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ้ายโอ้เป็นจังได
ดีเจอิสระ
ไปจังไดมาจังได
โอ้ย
มาพ้อกันคือเก่า
กะ เมื่อนี้กะ
มื้อนี้เป็นไดคือเมื่อวาน
เบิ้ง เช็คเบิ้ง FC แล้ว
โอ้มีการเช็ค
ติดตา
โอ้ติดตาม
มพอสมควรมันต่อไป
ติดตาม
อันนี้หมายถึงว่า จะเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ด คลิปเฮ็ดหยังออกมาให้เบิ้งนะครับ
ครับ
กะมีกำลังใจนะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาเบิง
อืม
มื้อนี้
มื้อนี้เป็นไดมื้อนี้
สิเว้าถึง การครองเรือน
โอ้
การครองเรือนเนาะ
เข้ากับสภาพสังคมซุมื้อนี้ตัวนี้มันธรรมดา
ความฮัก เกิดจากคนสองคน
โอ้
นะครับความฮักเกิดจากคนสองคน คนรักกันเกิดจากคนสองคน
อืม
แต่ว่าขันคนเลิกกันเนี่ยเกิดจากคนสองใจเพิ่นว่าเด้
อืม เพิ่นว่า
ที่นี่ก่อนสิมา เป็นผัวเป็นเมียกันเนี่ยต้องเริ่มจากการจีบกันซะก่อนเด้
โอ้
ถือตามันเถอะไป
ต้องใจ
ถือตา ย่างมาเก้าคน10 คนนี่เหลียวเห็นผู้เดียวเธอเลยอยู่มันเถอะผู้สีแมนมันเถอะ
เออ
เหลียวเห็นว่า น้องมากับคำว่าใช่
โอ้
เหลียวเห็นโอ้
คำคมตัว
สูงขาวยาวอาลาดเป็นถือตาก็มู
เออ
แม่นเตี้ยกับเตี้ยตาหัก มันเถอะ ตอนจีบกันไม่ไหมเนี่ย
เออ
เตี้ยกับเตี้ยตาหัก สูงกับสูงเป็นตะเบิงซะเด้
อ่า
ที่แรกมาเขาอ่ะ
งามมักอะ
ไปจีบกันซะเด้ บ้านนี้
อืม
ว่ากันได้จักพักนึงได้จักเข้านึงนี่ เขาเริ่มสิมีใจแหละ ก็เลยส่วนกันไป ตลาดคลองถมเนี่ย
เออ ไอ้ข้องถม
ตลาดคลองถมปฏิญาออกจากบ้านหมาเฮาผู้สาว
เออ
หมาเฮาผู้สาวจะเด้
หมาก็ได้
ป้าโทษพุ่นพุ่นได้ให้หมา
เออ
มึงมาเฮาผู้สาวกูได้ยังไงพะนะกูจะเตะปากได้พุ่นเด้
เออ
ด่าหมา
<laughs>
บัดนี้พออยู่น้ำกันละลูกได้สองคนสามคน เมียไป ว่าชวนไปคลองถมว่า พาก็ไปคลองถมไม่เท่า ไปยังกระดอกกระเดียเปียงเงินเปียงทองพอนะ
อ่า
ได้ลูกน้ำกันเนี่ย
ได้ลูกนำกันแล้ว
ก็เลยเมียชวนดูหลายก็เลยไป บัดก้อนสิไปกับย่างออกซอยเก่านั่นละ
เออ
หมาผัดเฮาเมียสนิทเนี่ย
<laughs> อ่า
พี่หมาเฮาหนูพะนะ
อ่า
อ้าว มึงย่างจังได๋ให้หมาเฮาด้วยเนี่ยพะนะว่าเมียนะ บัดนี้จักก้อนเนี่ย ไปเรียกสาวอยู่ยามคืนเด้ บัดนี้นั่งเว้ากันอยู่นั่น หมาปัดหอนเนาะยามคืนเนาะ
อ่า
หอนอู้ขึ้นรถ บัดนี้ผู้สาวเลยว่าพี่ หมาคือหอนขนาดตอนเพิ่นจีบกันใหม่ๆน่ะ
อ่า
ผู้บ่าวนี่เลยว่าโอ้ย มันเห็นนางฟ้าตีมันเห็นคนงามล่ะมันเลยหอนซื่อๆมันสะอ่อนปะนะ <laughs> ที่แรก
ตอนที่แรก
ตอนที่แรก บัดนี้ พอได้อยู่นำกันเราได้ลูกสองคนบัดเนี่ย
อ่า
คำเว้าเปลี่ยนไปเด้
เออ
นั่งอยู่นอกซานแม่นบ่ล่ะหมาหอนขึ้นน่ะ
เออ
อู้ขึ้นโตเก่านั่นล่ะหอนน่ะ
อืม
ผู้เมียย่านเนาะ แม่หญิงมันยามคืนย่านเด้ พี่หมาหอนมันเป็นหยังล่ะพี่พะนะ
อ่า
เอิ้นถามผัว ผู้ผัวก็ อ้าว มันเห็นผีดิ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การอยู่ร่วมกันเนี่ยจังสมมติว่าตะกอนนี่มันบ่
อ่า
จีบกันใหม่ๆเนี่ยบัดสิความทางรถเนี่ย
เออ
ย่านแต่เขาบ่ให้บายแขนดิเศร้าใส่แขนเขาปั๊บเลยดิ
อืม เออ
อุ้ยอุ้ยอันตรายที่รักอันตราย
อืม
จูงแขนเขาข้ามไป
ฮักแพงกันคัก
หักแพงกันครับ บัดที่นี่ ได้ลูกสองคนคือเก่านั่นล่ะ สิความทางบัดเนี่ย
อ่า
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปุ๊บแล่นเลย
<laughs>
เมียอยู่ของเก่าอยู่เจ้าของเขาพี่ทาหนูนี่เมียว่า
เออ อ่า
เอ้ามึงสั่งยังอยู่ ข้างบ่ดีเราสั่งบ่ต่ำมึงตายแถบนะ
เออวัดสิว่า
เพราะที่ว่าโอ้ความเว้าเปลี่ยนไปหลาย
อืม
บัดที่นี่เนาะ ตะกี้มันเป็นแบบว่า ถามผู้สาวใหม่ๆเนาะ ถามผู้สาวใหม่ๆ อันเป็นยังไงล่ะเธอบ้านอยู่ไสนอก็ว่าเด้
อ่า
<coughs> บ้านหนูก็อยู่นี่แหละพี่อยู่ในอำเภอนี่ล่ะ
เออ
พี่ไปส่งบ่เพิ่นได้เลิกงานแม่นบ่ล่ะพี่ไปส่งบ่เพิ่นเว้าอ่ะ
เออ
ผู้สาวนี่ว่าโอ้ยอย่าไปส่งเถอะพี่ ซอยมันน้อย
อืม
น้องอยู่บ้านลัดพะนะ
เออ
ซอยมันน้อยบ่เป็นหยังพี่ถอยเขาได้พะนะ เพิ่นว่าน่ะเพิ่นจะไปส่งเขาอ่ะ
เออ
บ่มีหม่องกลับรถดิพี่บ่เป็นหยังพี่ถอยยาวเพิ่นว่า
อืมเออ
บัดที่นี่ ไปส่งเขาเขาก็ไปส่งล่ะ บัดนี้ซอยมันเลิกอีหลีดิ
เออ
ซอยบ้านผู้สาวน่ะ บัดนี้อยู่นำกันได้ลูกสองคนคือกันล่ะบัดเนี่ย
อืม
นั่งกินเหล้าอยู่นำหมู่ เลิกงานมันเถอะไปกินเหล้าก็กินมาหลายดอกขวดน้อยนึงเนี่ยละ
อ่า
กำลังแบบว่ากำลังตึงๆมันเถอะไป
เออ
เมียก็เลยว่าพี่ ไปส่งหนูบ้านก่อนได้บ่ อ้าวมึงว่าจากบ้านแต่ของติดเด้อนี่พะนะ โอ้ยซอยมันเลิกพี่พะนะ เอามันของก็เลิกมือนี่จิมันเลิกซุมือได้ซอยนั่นน่ะพะนะ อันตรายพี่เด็กน้อย
อา
ดมกาวดมหยังให้หลายบ่เป็นหยังดอกมันเรียกอยู่พะนะ
เออ
ว่าไปทั่ว
เออ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าอยู่น้ำกันเนี่ย ให้รักษาน้ำใจกัน ลองเบิ่งเด้อ ตื่นเช้าขึ้นมาเมียอาบน้ำทาแป้งแต่งตัวปั๊บนี่ย่องจักหน่อย
อืม อา อืมเพราะผู้หญิงมักย้อง
ผู้หญิงมักย่องเด้ โอ้ยเถา เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวย
อืม
เพราะว่าผู้ชายหยุดรวยไม่ได้ว่าดิ
อืม
เว้าย่องเขาซะ
อา
ป๊าดมื้อนี้คือแต่งตัวเปรี้ยวแต่ว่าเถาว่านะว่า
อา
ว่าล่ะ ดีใจเด้คันย่องกัน
แม่น
บัดที่นี่อยู่น้ำกันมาได้ลูกสองคนสามคนแล้วบัดที่นี่ นั่งกอดเข่าอยู่ หน้าบ้าน
อา
ผู้เมียเลยถามมาพี่เป็นหยังพี่ โอ้ย คิดฮอดความเก่าความหลัง ผู้ผัวว่าเด้
อา เออผู้ผัวว่า
โอ้พี่คิดฮอดเมื่ออันครบรอบแต่งงานเฮาติพี่พะนะผู้เมียว่า
อืม
บ่ ตะกี้ข่อยได้เจ้านั่น พ่อเจ้ากับแม่เจ้านั่นว่า คันบ่มาแต่งมาแปลงนี่สิจับติดคุก
เออ
ถ้ามื้อนั้นข่อย ตัดสินใจติดคุกนี่ป่านนี้ข่อยได้ออกมาแล้วพะนะ
<laughs>
ที่อยู่นำเจ้าเนี่ย บ่ได้ออกจังซี่ซ้ำติดคุกแล้วพะนะพูดว่าว่ะ ปาดโธ่ แม่นบ่
เว้าคักเว้าแน่ติ
เออเว้าคักเว้าเนี่ยมาที่นี่ผมก็เลยอยากว่าให้ฮักกันแพงกัน มีอันใดกะหนักกะซอยกันหาบหยาบกะซอยกันดึง
อืม
ให้คิดถึง คิดฮอด
อืม
ตอนฮักกันใหม่ๆมีอันใดให้ปรึกษาหารือบ่ฮู้ให้ถาม
อืม อืม
บ่เห็นให้หา
เออ
อย่าใส่อารมณ์อย่าใส่วาจาที่มันบ่สุภาพ
อืม
เพิ่นบอกแล้วแต่อยู่ในภาคขวนพุ่น
ว่า
กูมึงนี่กูเอาเมียบ่อยว่า
อืม
เห็นบ่
แม่น
หนักกะซอยกันหาบหยาบกะซอยกันดึง
เออ
เพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากความรัก กะให้ FC สุกูสุคนนี่ ฮักกันแพงกันไว้ ให้รักษาน้ำใจ
ครับ
สิ่งใดที่มัน เบิ่งแล้วมันบ่ถูกตา บ่ต้องใจคือตาเก่า อันใดที่มันอยู่นำกันโดนๆก็ขอให้รักกันโดนๆอย่าจะคิดว่า
อืม
เอาผู้นี้แล้วไปเอาอีกผู้อื่นมันก็ซ้ำนับหนึ่งใหม่พี่น้อง
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ขอให้ฮักกันแพงกันเนาะ
แม่น
ในคลิปนี้ก็ถือว่า หนุ่มอิสระเนาะดีเจหนุ่มอิสระ
ครับ
สิพยายามสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับพี่กับน้อง เพื่อ สิ่งใดที่มันเป็นตาเบิงบ่ว่าสิเป็นการทำกับข้าวทำอาหารอย่างต่างๆเนี่ย สิซอยกันกับดีเจอิสระเนี่ย
ครับ
เอาไป เป็นประโยชน์หาแต่เนี้ยเป็นประโยชน์มาให้มันถอดด้วยเนี่ย
ครับ
ว่านั่นก็ไปทาย ท่านผู้ใหญ่อยู่บ้านหนองแวงจุมพลเนาะ
แม่น
ท่านผู้ใหญ่สายทอง
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่คุณนายเนาะ
ครับ
เมื่อนั้นที่ได้ไป พึ่งผ้า บารมีเพิ่นวันทอง
ครับ
อันนั้นแล้วก็ สิ่งใดดีนะครับ ก็ขอให้ ประสบกับ FC สุขุทุกคน มาได้อวยพรอวยพรนี้
อ่ะอวยพรอวยพรอ่ะยกมือขึ้นยกมือขึ้น
นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น
อืม
นอนตื่นก็ให้เงินหมื่นเสียเด้อ
เออ
เงินแสนเงินล้านไหลเข้ามาแทนที่
โอ้
แม่นบ่
แม่น
ให้อยู่ดีมีแห้งแข็งแรงตลอดปีตลอดไป คันนอนหลับลงยามใด ให้ขึ้นฮอดแต่ดีเจอิสระแล้วก็เบ้าตุลุเด้อพี่น้อง
โอ้ โอ้
<laughs> ว่าแล้วก็ไป
โอ้สุดยอดเลยวะ
ว่า